สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้ มีเรื่องราวอะไรที่ดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้ไป มีเรื่องราวดีๆ อะไรเข้ามา ให้ไพ่พรหมญาณช่วยบอกที เล่าเรื่องตัวคุณ พลังงานตัวคุณ เรื่องราวดีๆ เข้ามา แล้วตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไร พระลักษมี คุณมีเสน่ห์ ดูหล่อดูสวย โดยเฉพาะผู้หญิง โดดเด่นสำหรับผู้หญิง แต่ผู้ชายก็เป็นพลังงานที่ดี พระลักษมี ความมีโชคลาภ ความอุดมสมบูรณ์ มีคนรักใคร่เมตตาช่วยเหลือ แล้วพลังงานของคุณ พลังงานตัวคุณเองเป็นคนที่ดูไพ่นี้พูดถึงมีพลังพิเศษ มีพลังพิเศษที่จะดึงดูดผู้คนให้หลงใหลอยากอยู่ใกล้ชิดคุณตลอดเวลา แล้วคุณมีญาณสังหรณ์ญาณสัมผัสล่วงรู้ เข้าใจจิตใจคนอื่นได้ สัมผัสถึงความรู้สึกของคนอื่น เพราะคุณดูมีเมตตา ดูจิตใจดี ดูอบอุ่น ดูจริงใจ มีความสงบ ความสมถะ ความเรียบง่าย เหมือนอยู่ในกับธรรมชาติอะ มีความสุข ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุขสดชื่น ความเมตตา ความปรารถนาดี เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ ดูคุณมีเสน่ห์อะ เสน่ห์ทางคำพูด การช่วยเหลือ พลังงานตัวคุณ โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตคุณ โดยที่ไม่เหมือนง่ายๆ เข้ามาในชีวิตคุณอะสมหวัง เพราะวันนี้พูดถึงความอุดมสมบูรณ์นะ เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนับต่อจากนี้ด้วยทรัพย์สินเงินทองความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ บุญวาสนาดี มีเสน่ห์อยู่ในตัวคุณเอง และคำพูด เสน่ห์ทางคำพูด คำพูดของคุณนำพาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภ ความประสบผลสำเร็จในชีวิตในทุกด้าน ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินความรัก ชีวิตพบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ เรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันจากตัวคุณด้วย พลังงานตัวคุณด้วยความดีของคุณ ความมีเสน่ห์ ความเข้าใจชีวิต เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจจิตใจคนอื่น แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณ พระนารายณ์ทรงสุบรรณ เหตุการณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ เข้ามาในชีวิตคุณ เพราะใบนี้พูดถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ อันยิ่งใหญ่และงดงาม แต่ก็ยังอ่อนไหวกับชะตากรรมของคุณ ว่าจะไปในทิศทางใดอยู่ที่คุณแล้วแต่ละคนละท่าน เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมากน้อยที่แล้วแต่ละคนละท่านที่จะเข้ามา เพราะใบนี้พูดถึงเกี่ยวข้องกับเหมือนทำอย่างไรได้อย่างนั้น ทำดีได้ดี ทำไม่ดีไว้ก็เรื่องราวที่คุณต้องยอมรับที่เกิดขึ้น นะด้วยที่ในเรื่องราวในอดีตที่คุณทำมา เหมือนเพราะตัวคุณเองมีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใหญ่ผู้คนคอยดูคอยส่องคอยมองคอยติดตามชีวิตคุณ อันนี้พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคอยช่วยเหลือคุณ ว่าคุณทำดีร้ายชั่วดีแค่ไหน นะจะให้ผลตอบแทนคุณ ด้วยความยุติธรรม คุณได้รับความยุติธรรมเข้ามาในชีวิตคุณละ นะจากนี้ไป แล้วคุณทำเหมือนเพราะใบนี้พูดถึงการขึ้นลงของเหตุการณ์ของชีวิต แต่ก็อยู่ที่การกระทำ หรือถ้ามองอีกด้านธรรมดาของชีวิตมีขึ้นมีลงมีหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา มีสูงมีต่ำเปลี่ยนแปลงเพราะใบนี้ไม่หยุดนิ่งตามช่วงเวลาตามเหตุการณ์ นับจากนี้ไปก็อยู่ที่ตัวคุณการกระทำของคุณ และพลังงานตัวคุณ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร ความปรารถนา อ้อนวอนร้องขอ เพราะใบนี้พูดถึงพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรความหวัง ความปรารถนา ความต้องการของคุณ เพราะในหัวข้อ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้แต่คุณจะพบเรื่องราวดีๆ แต่คุณอ้อนวอนร้องขอให้ได้มาในสิ่งที่คุณปรารถนาไว้สูง ไว้มาก มันยากที่จะเป็นไปได้ ถ้ามองดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักก็ได้ในชีวิตคุณหรือเรื่องเงิน แล้วแต่ละคนละท่าน ที่คุณปรารถนาที่คุณอ้อนวอนร้องขอ ให้ได้มาในสิ่งที่คุณปรารถนา เหมือนเป็นไปได้ยาก แต่ก็เป็นไปได้นะ แต่ก็อยู่ที่การกระทำของคุณเนี่ย คุณจะสำเร็จสมหวัง โอกาสที่ดีเรื่องราวดีๆเข้ามา มากน้อยขึ้นอยู่กับตัวคุณการกระทำของคุณ อ้อนวอน ความปรารถนา ความต้องการ ดูเป็นไปไม่ได้ แต่เหมือนเป็นไปได้นะ ต่อจากนี้ ร่วง2ใบ ไม่เอา แล้วเรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นนะจากนี้ไป แล้วคุณจะได้พบเจอ เทพจันทร์ เทพจันทร์ดูความวิตกกังวลนะ ความอ่อนไหว แต่พลังงานของความหล่อ ความสวย ความมีเสน่ห์ ความคิด ความจินตนาการ ความหวัง ความปรารถนา ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ และที่การกระทำคุณนะต่อจากนี้ เพราะวันนี้ยังมีภาระที่แบกรับ รับผิดชอบ คุณมีความรับผิดชอบ ความอดทน ความมานะพยายาม แต่อยู่ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจ ความวิตกกังวล แล้วอย่างไร เทพอังคาร พร้อมที่จะเผชิญนะเรื่องราวดีๆ นะต่อจากนี้ แล้วคุณพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการนะสมหวังดังที่คุณคิดนะต่อจากนี้ไป คุณจะพบกับโอกาสที่ดีได้ดังที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการ แต่คุณต้องมีการต่อสู้นะ เพราะวันนี้พูดถึงความหวังตั้งใจไว้ เพราะวันนี้พูดถึงเทพอังคารน่ะ การต่อสู้ความอดทน การพร้อมที่จะเผชิญเรื่องราวต่างๆเข้ามา เพราะคุณมีพลังของความอดทน ความมานะพยายาม ความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา ความเหน็ดเหนื่อย มีความอดทนอ่ะ คุณมีความรู้ความสามารถอยู่เฉพาะตัวคุณอ่ะ ความขยัน มีฝีมือความรู้ที่พร้อมที่จะเผชิญด้วยความไม่ประมาท ให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิด เมื่อเหมือนว่านะต่อจากนี้ไป เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะ แต่เหมือนมีเรื่องราวที่แต่จะพบกับเรื่องราวดีๆได้ดังคุณคิดคุณต้องการ แต่เหมือนต้องต่อสู้ ต้องเอาชนะอุปสรรคขวากหนาม ต้องมีกำลังกายกำลังใจที่อดทน พร้อมที่จะเผชิญ แล้วคุณพร้อม เมื่อคุณพร้อม แล้วอย่างไรอีกจะเกิดขึ้นกับคุณ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นอย่างไร เพราะพลังงานตอนนี้พร้อมจะต่อสู้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนาม มั่นคง ท้าวเวสสุวรรณ ทรัพย์สินเงินทอง ความสุขความอุดมสมบูรณ์อะ คู่กับไพ่พระลักษมี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แต่เหมือนจะเกิดขึ้นกับคุณอะนะต่อจากนี้นะคุณจะพบกับเรื่องราวดีๆ แต่เหมือนณตอนนี้เรื่องราวที่ผ่านมา คุณยังมีเรื่องที่คุณต้องเผชิญตั้งแต่ที่ผ่านมาณปัจจุบันต้องอดทนแล้วจะเกิดขึ้นกับคุณได้ดังที่คุณคิดคุณหวังไว้นะ เพราะนี่เป็นสิ่งที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการคุณปรารถนา แล้วด้วยพลังคุณนะต่อจากนี้ไปนะความอดทนของคุณในตอนนี้หรือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ย มานะพยายามแล้วบรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิด เพราะใบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณท้าวเวสสุวรรณ ความมั่นคงไม่ได้มาง่ายๆ ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จสมหวังในทุกด้านทุกเรื่องที่คุณปรารถนา ต้องต่อสู้มาด้วยแรงกายแรงใจด้วยความอดทน ความเหน็ดเหนื่อย ความมานะพยายาม แล้วจะสมหวังนับต่อจากนี้ไป ในความอดทนของคุณแล้วเรื่องราวดีๆก็เกิดขึ้นกับคุณ เรื่องราวดีๆ รอคุณอยู่ข้างหน้า รอคุณอยู่ในอนาคต แล้วตัวคุณเองเป็นอย่างไร เหนื่อยล้า คุณต้องการมีคนมาช่วยเหลือ อุ้มชูดูแล ดูคุณเหนื่อย เหมือนคุณเหนื่อยกับอุปสรรคมากมายแล้วนะกว่าจะพบเรื่องราวดีๆ กว่าจะสำเร็จสมหวัง แต่ทุกอย่างอยู่ที่คุณด้วย เนี่ยเหตุการณ์ยังมีการขึ้นขึ้นลงลงให้คุณแก้ไขด้วยความดีการกระทำของคุณนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จสมหวัง แล้วคุณเหนื่อย ต้องมีสติยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาในจะพูดที่จะคิดจะตัดสินใจทำอะไรลงไป มีอุปสรรคขวากหนาม แล้วอย่างไรอีก เทพสุข อันนี้ก็ย้ำซ้ำนะเพราะเทพสุขคือความสุขความอุดมสมบูรณ์ ดังที่คุณคิดคุณต้องการ เพราะแบบนี้พูดถึง ว่าคุณจะทำอย่างไร แก้ไขอย่างไร แต่ระวัง เหมือนไพ่ใบนี้พูดถึงให้ระวัง เวลามีทุกข์ก็อย่าหลงทุกข์ เวลามีสุขก็อย่าหลงกับความสุข ไม่ว่าจะเกิดขึ้น กับคุณนะตอนนี้หรือในอนาคตที่ผ่านมานะเพราะที่คุณเรียนรู้ คุณต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจในชีวิต หรือไม่ด้วยคุณเรียนรู้ เพราะใบนี้พูดถึงพลังของความรู้ความสามารถเทพสุข มีความเฉลียวฉลาด ความโดดเด่นในเรื่องความรู้ความสามารถวิชาการประนีประนอม คุณสามารถใช้เหตุผลที่ดีมาแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ คุณรู้จักใช้จิตวิทยาที่มีอยู่ในตัวคุณนำมาใช้ และปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์จะพบกับความสุข ความอุดมสมบูรณ์ แล้วคุณก็มีคนมาช่วยเหลือคุณนะ คอยประคับประคอง อุ้มชูด้วยพลังบุญ พลังความรู้ความสามารถของคุณ คุณก็พบความสุขความสมหวังดังที่คุณคิด คุณปรารถนา พระขันธกุมาร แต่นี่ก็ดูเหมือนพลังของความเป็นเด็ก แต่เป็นเด็กที่เก่ง แกร่ง พร้อมที่จะเรียนรู้มากด้วยประสบการณ์ชีวิตในความคิดการต่อสู้ แต่บางครั้งคุณก็มีความเป็นเด็ก ความคิดอ่านที่เป็นเด็กอาจดื้อรั้น เอาแต่ใจตัวเอง หลงผิดคิดผิด ตัดสินใจผิด ทำให้มีความวิตกกังวลเกิดขึ้นกับคุณ ความวุ่นวายอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วเพียงแต่คุณเองนะ แต่คุณมากด้วยความรู้ความสามารถที่มีพร้อมอยู่ในตัวคุณและอดทน ในเวลา ใช้เวลาแล้วคุณได้รับผลคุ้มค่าที่คุณเหน็ดเหนื่อย ที่คุณเผชิญ แล้วใช้สติปัญญาที่มีอยู่ในตัวคุณเองเนี่ย อยู่ที่ตัวคุณอะเฉพาะตัวคุณนำมาใช้แก้ไขอุปสรรคปัญหา ความสำเร็จสมหวังรออยู่นะไพ่ก็ย้ำซ้ำมั่นคง เกิดขึ้นกับคุณ ความอุดมสมบูรณ์ พระพิฆเนศราชาโชค อยู่บนทรัพย์สินเงินทอง ความสุขความสะดวกสบาย เหมือนเป็นราชา ความอุดมสมบูรณ์ หรือคุณตัวคุณเอง ด้วยตัวคุณเองเข้าใจในชีวิตอยู่แบบ เหมือนเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีความสุขอยู่แบบ เข้าใจในเหตุการณ์ เข้าใจในสถานการณ์ พอเพียงพอใจ ในสิ่งที่คุณเป็น แล้วคุณมีความสุข นับต่อจากนี้ เรื่องราวดีๆ จะเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้ไป เรื่องอะไรอะ แล้วแต่ละคนละท่านที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการคุณปรารถนา ที่คุณอ้อนวอนร้องขอ แล้วคุณก็จะได้มา ในสิ่งที่คุณคิดเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็อยู่ที่พลังงานตัวคุณนั่นก็สำเร็จสมหวัง คุณเรียนรู้ในอดีตที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นกับคุณในการต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมา แล้วนับต่อจากนี้ไป ในอนาคตคุณจะสมหวัง เพราะคุณต่อสู้มาจากอดีตมาแล้วนะ แล้วทำให้คุณสมหวังแล้วคุณเหนื่อยมากแล้ว ต้องการมีคนมาช่วยเหลือ แต่คุณต้องยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบ ระวังเวลามีทุกข์ก็อย่าหลงกับความทุกข์ มีสุขก็อย่าหลงกับความสุข ให้อดทนฮะอยู่ที่ตัวคุณด้วยมีเสน่ห์ทางคำพูดคำพูดของคุณมา ซึ่งทรัพย์สินเงินทองคอยช่วยเหลือคนอื่นได้เนี่ยทุกอย่างยังขึ้นขึ้นลงลงให้คุณแก้ไขในตอนนี้ แต่ก็อยู่ที่เหมือนไพ่ก็ย้ำซ้ำนะเนี่ยโดยเฉพาะในอดีต เนี่ยคุณอดทนมาแล้วในการกระทำของคุณ นะอยู่ที่ตัวคุณนะนับจากนี้นะทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนเห็นผลเห็นคุณค่าในความดีของคุณได้คุณจะได้รับผลตอบแทนและพบกับความมั่นคง แต่เหนื่อย เหนื่อยมาก่อน แล้วคุณเหนื่อยแล้วคุณจะพบกับความสุขความสำเร็จสมหวัง ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แล้วก็ไพ่ก็พูดถึงความสุข ความสมหวังดังที่คุณคิดคุณต้องการนะทางที่คุณจะก้าวเดินไปนะเรื่องราวดีๆเข้ามาแล้วเพราะใบนี้พูดถึงเทพสุข ความสุขความอุดมสมบูรณ์เรื่องทรัพย์สินเงินทอง เรื่องหน้าที่การงานหรือเรื่องความรักตกหลุมรักมีความรัก ความสุข ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตคุณ พลังงานตัวคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะใบนี้พูดถึงโอกาสคิดอาจคิดผิดแล้วไพ่ก็ย้ำซ้ำให้คุณยับยั้งยั้งคิดให้ใช้สติพินิจพิจารณาด้วยสติปัญญาความรอบคอบก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ แล้วคุณก็เก่ง พลังงานความเก่งแกร่ง เรื่องราวดีๆ นับจากนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ ความมั่นคง ไพ่ก็ย้ำซ้ำนะ เนี่ยนี่ก็ด้วยทรัพย์สินเงินทองนี่ก็ความมั่นคง ด้วยพลัง เพราะใบนี้ก็พูดถึงความเก่งกล้า กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงก้าวไปข้างหน้า แล้วคุณเป็นคนที่ เหมือนจิตใจดี ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า แล้วคุณมุ่งมั่นมีพลังด้วยความเก่งแกร่งมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา เข้าใจชีวิต เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่น ผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า มั่นคงและการยอมรับจากผู้คนรอบข้าง และทรัพย์สินเงินทองในเรื่องการงานมั่นคงในชีวิต นับต่อจากนี้